สวัสดีค่ะ ของที่จะกินตอนเย็นก็ทำกันเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย แต่เจ๊ล้านยังไม่ขึ้นมาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอเจ๊ล้าน รอคนมาพร้อมกัน ค่อยกิน เดี๋ยวลงไปหาเจ๊ล้านก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเราไปหาเจ๊ล้านก่อนนะคะ
จ้าจ้ากินยากินดูก่อนนะจ๊ะ
จ้า พาไปชมบรรยากาศจุสวนผักเจ๊ร้านตอนเย็นๆค่ะ วิวดีมากเลย สวยมากเลย
นี่ลม
ไปะ ทำไมอีกแหละ อะไรอีกล่ะ
สบายดีพี่น้อง ไปขี่รถลงไป
เดินลงไป ไปกันเลยค่ะ สองเถาย่างก้อนค่ะ โอ้ย เห็นผู้บ่าวราคาอ่อนค่ะ ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ <laughs> อีแล่นตกน้องบ่คะคืนน่ะ
เดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวเจ็ดเท่าสิบ่ขายสิบ่ขายข่อย
บ่นะ ท่านบ่มีก็สิมาป้อน
นี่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  เมาพัน
ท่านส้ม
ส้มก็ต้องกินแต่ผู้บ่าวเอาเฮ้อะ
ผู้บ่าวอยู่บ่นี่
คันว่าสิป้อนก็ให้กินป้อนมื้อ
ป้อนกันทั้งคู่ใช่
มา
<laughs>
ลูกเดียวกับพ่อ มีแต่นอน
กัดสิมาป้อนขอยบ่ได้กินเด้อ
สมเป็นเหงือก
ไป
สมคุยเหงือกมันเป็นอะไรวะอีเหงือก
จักแหละคำพนพระว่า
<laughs>
สมแห้งนี่
มาได้ คนลงไปเอาดอกบัว
จนว่าแพ้ทงแพ้ทอง เอาไปเอาดอกบัวให้หน่อย
ไปเอาดอกบัวให้
เจสซี่อยากได้ดอกบัวมาซั่น
เจ็ดสีอย่างไรเดี๋ยวบัวเจ็ด
<laughs>
เจ็ดสี
โอ๊ย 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 ตายบัดนี้ โอ๊ย แล้วสิปั๊มไป โอ๊ย เสร็จบัดนี้ เสร็จแน่ โอ้ เสร็จแน่ อุ๊ย อุ๊ย นางขึ้นแล้วบัดนี้ นางขึ้นแล้ว
บ่สู้อ่ะยอม
ยอมบ่ยอม
ยอม
ยอมแล้วก็นอนซื่อๆ
อ่ะ
<laughs>
แล้วล่ะค่ะ
เอ้า
ไวแท้
ข้าจะอยากได้ดอกบัวจะต้องไปอันไปยืนนั่นน่ะเด้อเอาเก็บไว้บัดนี้
คลิปคืนให้แล้วนะแม่
อืม อืม
เออ เห็ดของลาตกเด้อค่ะ
ลงไปเอาดอกบัวบัดนี้
สอบขี้แกะไปนะ
เจ้าน่ะเจ้าอยากได้ดอกบัวเจ้าต้องไปยืนอยู่ในอัน
ริมสา <laughs>
เจ้าเป็นคนอยากได้เนาะ
ฉันบอกเอาก็ได้
เจล้าน
เอ้ยแล้วแล้วอ่ โอ้
เอาเก็บนี่
ผัดให้กะสีอันนี้ตื้ม
ป้าผักเรางามแท้พี่น้องเอ้ย
อ๋อน้อง
ผักงามงาม
เอาเปล่งนี่บอก
โอ้ยนี่เก็บเอาแน่นี่นี่นี่ผักอันนี้บ่มี
เออความขึ้นช่ายเยอะแยะ
คือจ่ายนะครับเพราะท่านได้ได้ได้
เออขึ้นไปจังเอา
เมื่อจะเก็บเอาเนาะ อุ้ยคือจ่ายงามงามพี่น้องเอ้ย
สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
อืมสวยงามมากเลยอ่ะ นู่นอีกคู่หนึ่ง สวยมากเลยผัก นางเยอะมาก นางโฮเตเว้นเว้นผู้ยังบ่แล้วอยู่ค่ะ
เป๊ปะ ก็ไม่กล้าไม่กล้าพูดว่า
นี่ก็มีค่ะขึ้นช่าย
เออ
ขึ้นช่ายเยอะแยะเลย
ไหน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 
ไหนลองเคยใจบอกหน่อยเถิดนะ รักน้องจริงเอาทิ้งน้องนะ เจ็บปะปะ น่ารักไหมพี่
มากัดจ่อมาได้นี่บ่เนี่ยแมงเต่าทองมากัดไปได้นี่บ่เนี่ยฮะ
อันนี้สิไว้เฮ็ดแนวบ่ เจล้าน
ฮะ
อันนี้ไว้เฮ็ดแนวบ่
จ้า
ถึงว่าแล้วปลูกไว้มันก้อย
ฮัลโหลอยู่ที่เนี่ยมามากิดมากัดอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเขาห้องเพลงไงยังก็ เขาห้องแบบ
กัดแล้วเนี่ย
เออจะทอด
โอ้ยกัดมากัดไปเลยนี่มากัดเร็วโมเร็วใจดิ
ไหนโอ้ยเนาะ
<laughs> พี่เหลอมันมากัดอะบ่
มากัดยอดมาแล้วนี่บ่นี่หัน
โอ้
แมงเต่าทอง
แมงตาทองคือแมงสอนแมงสอนกินใช่ปะ
อืม
บอแมงเต่าทอง
เหรอ มันคืออะไรแมงเต่าทอง
ที่มันเป็นอัน
คือแมงตับตับเป็นสีทองทอง
ลายจุดบ่
สบายดีเจ้า
อืม
มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับรายการเจี๊ยบพาเพลินจ้า
<laughs>
เจียพาเพื่อนคือบ่มีอันเพลงจ้ะ
ตอนตอนนี้มันมันอยู่กับ
จะไม่ไก่นะที่
สวนผักเจ๊ล้านจ้า
เข้าใกล้บ่ได้นะคะนางฉีดน้ำใส่
นางฉีดน้ำใส่
เอาไปที่รถความให้มันเหยียบน้ำพัก
ต้านโควิดเจ้าค่ะ
<laughs> กันโควิด
โควิดโกน้ำเจ้าค่ะ
อืมนะคะ
ต้องล้างน้ำตลอดใช่ไหม
ค่ะ
พักไม่ได้
พญาติลงแล้วนี่นะแมงเต่าทองงงประกัดยอดแล้ว
เออ ผักบ่ได้ใส่อันสารเคมีมันกันแนวนี้ล่ะ
จ้า
อ่าเนาะ
ถ้าถ้าใส่สารเคมีผักไอ้แมลงก็ไม่เข้าใกล้
นี่มาแรงกันเลย
อันนี้แมลงเยอะมาก <laughs>
ยำมาแล้วอร่อยนี่นี่
เออ
กำลังพยายามนะนี่นะ
ยำอร่อยมากเนาะยำสลัดเนาะ
ตัดมีตัวอะไรคะ ไม่ตัดเลย
ปล่อยเขาเถิดอันเจลานเฮา เฮาบ่มีโตตนก็แล้วกัน
อะไรเธอก็คุยกับเจ๊ลานไปสิ
โอ้ฉันก็คุยอยู่ฉันไม่ได้ว่าอะไรเนาะ
นั่นนี่แหละใครขึ้นมาแหละสำหรับปรับปีนั่น
ฉันไม่ได้ว่าอะไรเลย
การซ้อมอะไรนี้เนี่ยให้ประกาศซ้อมที่โลกถิ่มมาเลย
<laughs>
อ้าว
โหมันเหี่ยวเซาไปเลย
ฉันมาว่านั่นน่ะเนาะ
ผักกาดซ้อมอะไรมีเด้อผักกาดซ้อมอะไรมีเด้อ
บ่ได้มีผักกาดซ้อมนะคะ เปิดได้แล้วลำโพงน่ะเตรียมรถค่ะมื้อแลงนี่น่ะ
เจดุยแห่งสันทุ่ม
เจดุยจะมาบ่
บอกแล้วเจดุยกับสลองกันคือกัน
เออ
นายแห่งพระจันให้มาอยู่
<laughs> หลักมาบ่
ให้กันเลยในนั้นไม่งานเราทำกัน
นางว่า เจ็ดโมงครึ่งมานะจ๊ะ
เจ็ดโมงครึ่ง โอ้ย
ที่จะมาเอาเบียร์เนี่ยเหนื่อยเนี่ย
บรรยากาศจะ
พูดอย่างหนัก
ยังไม่ได้มีใครไปเอา
อ่อนเพลียแล้วเนี่ย
เพียเหรอ ตั้งกล้องไว้ก่อน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คือห้านั่น
<laughs> เสียเด้
หนังเอก เอ็ม วี
เจลาน
เลปะดึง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 
อย่าได้อย่าได้
ไม่ละไม่ละไม่ละผู้ชาย
ชอบยิงตรงนะ
ชอบใหญ่ๆยาวๆขาวๆเละๆดำๆเอาไปไกลๆ
<laughs> ขาวๆดำๆเลยๆเอาไปไกลๆ
ชมสวนยามแลงค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs>
อะไรคะ
ฉันกำลังเต้นของฉันอยู่
ขอโทษค่ะไม่ตั้งใจค่ะ
<laughs>
ไม่ได้อิจฉาหรอกค่ะ
แค่อะไร
แค่มันค่ะ
<laughs>
ก็ได้แล้วมีคน
แค่มันใช่ไหม <chuckles>
แบบเซลฟี่
อันนั้นจะไปเซลฟี่อยู่ไสอีกแล้วบัดนี้
แล้วก็ตามไปอีกค่ะ
ไม่ตามหรอก
นะ
โอ้ยมือน่ะเนาะ
เราก็สิ
เอาจูหันเลยเด้อ
โฮสข้าวโฮสข้าวโฮสแล้วก็ข้าวแล้วแล้วก็ข้าวขึ้นไปแตกเลย
เสร็จแล้วนี่นะ
<chuckles>
อ้าว น้องเจียมพร้อมเงียบห้อยเบิดแล้วก็มีแต่สิแตกแล้วละเฮาก็สิมาเฮาฮอนกันเบิดมื้อเท่าคืนเลยมื้อนี้น่ะ
เตรียมใจพร้อมหรือยัง
เธอมีเพลงหยังเธอเตรียมไว้โลดมีเพลงใดเธอก็เตรียมมาหลายๆโลด
เจล่าน่ะเตรียมใจพ่อหรือยัง
ยังค่ะ
เอา
พวกคุณพร้อมหรือยังล่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว แต่เรายังไม่พร้อม
นั่นเรากลับ
<laughs>
<laughs> งั้นเรากลับกันเถอะ
ทำไมคุณถึงยังไม่พร้อม เพราะอะไร
ยังไม่เสร็จไง
เนี่ยแปลงเดียวนี่แหละค่ะ
รถดำยังไม่เสร็จไงโอ้ยบอกกินหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ย
เหนื่อยมาก
<chuckles>
แมงเต่าทองเนี่ย
<chuckles>
แมงเต่าด่าง
โอ้ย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 โอ้
โอ้ยอย่าตีฉัน
ย โพดโพไปทางไหนกับบริห้างกันเลยนะ
จูงฉันไปใช้เลย จูงฉันคือฉันเป็นงัวเป็นควายนี่
อืมกระทวนคิดได้แล้วนะคะ
ให้เจ้าเลือกจะสิเป็นงัวหรือเป็นควายสาว
เออ เอา
อ้าวบัดนี้ อ้าวจะบอกเองได้ เป็นงัวหรือเป็นควาย ควายทำนาควายไถนาไปนะ
ไม่เอาเมื่อยไม่เป็นควายเป็นวัวดีกว่ามีแต่เขาไปเลี้ยง
เออ เออ
ยอมเป็นวัวเป็นควาย ให้เธอ
เอาเมื่อกี้ยังอยากเป็นงัวสิเป็นควายแล้วบัดนี้
โซ เป็นวัวทั้งวัวทั้งควาย
เออ จะเป็นมอเตอร์ไซค์
โอ้ย ให้หมา เฮ้ยสมมติว่าเฮ็ดอันเมานั่นนี่เขาจะเอาไปเซิร์งอยู่เนาะ
กับเสียง
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งติล่ะมื้อแลง เนาะเจ้ล้านเนาะ
ไปกับเมา
กระลุบเหรอวะ
สิลุบอีหยัง
เขาเจ๊ตู่
เออ บัดเทื่อว่า บัดเทื่อว่าได้เสียโตอีกครั้งที่สองที่สาม
ฉันได้ผู้ชายตอนว่าเขาไอ้ปีเหมาเขาเขาได้มาเหมาไปมา เขาก็เมาแล้วกัน
ผู้ผู้ชายก็เมาผู้หญิงก็เมาเทียนะเด้อจ้ะ
เราไม่ได้เมาค่ะเขาเมาค่ะ
เออ
เขาบอกเขาเมาเขาทำแบบไม่มีแรง
เออ เขาทำหรือว่าเขาเมาจริง ๆ
เขาแกล้งเมาไงเขาอยากให้เราทำให้เขาไง
อ๋อ
มารยาผู้ชายโอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว
ตกลงแล้วเป็นยังไงต่อ
ก็สนุกไงเราก็ทำ ธุระของเราให้เสร็จไง
<chuckles> เขาเสนอมาก็ต้องสนองไปใช่ไหม
Yes sir
Yes sir ประสบการณ์หลายเด้อเจ๊ล้านนี่ก็ดาย
โอ๊ย ตั้งแต่อายุสิบสามปีเนาะ
เสีย เสียสาวตั้งแต่อายุ สิบสาม
ตั้งแต่อายุสิบสาม
อื้อฮือ
คนปรุงเส้นแรก ผ้าเปิดสดทันที
<laughs>
ใส่คนเป็นประโยชน์
ใช้คนให้เป็นประโยชน์
เสร็จแล้วเจ้าค่ะเชิญเจ้าค่ะ
เสร็จแล้วป้ากลับบ้านกันเถอะดิ คือไปหากินอันหมูกระทงกระทะเถอะ เตรียมเสร็จเรียบร้อย
มนเสียงอ้อนอีสีเสียงเศร้า กล่อมความเหงา ฟังครั้งใด ใจคิดถึง หนุ่มได้นอ มาเข้าครึ
ส่งเสียงซอมาคราวครึง
มาเฝ้าครึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมน
ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์
คนสี ซอ
โอ้ย ลูกคอบ่ได้ธรรมดาเลย ไปแล้วพี่น้องคะ
น้องพี่จินเจ้าค่ะน้องพี่จินค่ะ
อืม ใช่ไหม ตอนเย็นค่อย เอ่อ ตอน แลงค่อยพบปะพ้อกันกับนักร้องเสียงทองค่ะ
นักเสียงนักร้องเสียงสถานลานวรรณใส
<laughs>
แล้วก็นักเรียนร้องเสียงปนปี้ลิซซี่ดวงดา
<laughs>
แล้วก็นั่งร้อง
<laughs>
เปรียบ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 เยียบกระดกพร
<laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า
นักร้องสาวเสียงกินเรียบ เจี๊ยบ
ฝากกด
แล้วก็นักร้องชาย
ติดตามเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าหน่อยเด้อจ้า
ไวไวไกลบัญชา ไก่ที่โท
คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้า สวัสดีค่ะ
เอกอัครราชทูต